สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกมให้ดูนิดนึงกับเกม Battlefield ภาคหนึ่งนะ Revolution มาดูเลยนะครับเริ่มเกมเลยเกมนี้ผมปรับเป็นอันต้านะครับบน กราฟิกนะผมเลือกอันต้าหมดเลยมีมีให้ดูไหมอันนี้มันกำลังเป็นช่วงเดโมไม่ใช่โอเดโมดิโอเปนนิ่งนะเป็นโอเพนนิ่งนะครับโอ,โอสกิปได้ครับผมปรับกราฟิกเป็นอันต้าไปเลยนะครับภาพมันออกมา สวยให้สุดๆอะบนสตีมเด็กนะครับอันนี้นะกดสกิปข้ามไม่ได้นะ กาฟอย่างสวยเลยครับเงียนเงียนคมคมเลยจะเปิดเสียงไหนนะมันจะได้ได้อารมณนะ์ต้องถิดเครื่องละ เราจะตายแล้วฮะตายไปเลยพอตายแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งไงทำได้ไหมจากแรกออย่างเงี้ยมันให้เราเล่นไม่นานอะ ไพวกเดียวกันตายอีกแล้ว วะเมื่อกี้เมาเมาเมาหมาัดแต่ทางนี้อ่ะโอ้โหไปลุกเลยกูตายเลยดีไหม ตายไปเลยคือนะ้ารีบเล่นให้มันตายตายไปเลยฮนะอันนี้เรานั่งในรถถังครับ ระเบิดจังๆกูกกยังไม่ตายเลยโคตรเก่งเฮ้ย <Hey, S 1> พวกเดียวกันไม่ใช่เว้ยโดนเกมมันบังคับตายนะครับเดี๋ยวจาหาวหน,น้าเล่นตายไงจังวะมันบังคับตาย เออตายกันหมดอ่ะสงครามเนี่ยพอเวลาเป็นเกมให้พวกเราเล่นมันก็สนุกนะครับแต่ชีวิตจ,จริงเนี่ยแน่นอนฮะ ไม่มีใครอยากได้นะครับสงพราม พาไปดูตรงส่วนของวิดีโอก่อนโหขัดใจมากเลยนะแอดวานเห็นไหมครับในส่วนของแอดวานหน้าตั้งเป็นอันตราหมดเลยทุกตัวเลยอันต้ายันยันเงาเลยฮะบางทีพวกคุณอาจจะมองโอ้โหสตรีมเด็กมันทำได้ขนาดนี้เลยอะมันทำได้ขนาดนี้เลยจริงๆครับ แต่มันก็อยู่บนรีโซลูชันของมันนะ1,280คูณ800ประมาณนี้นะครับก็ประมาณแค่ 720p เท่านั้นแต่กราฟิกระดับ 720p เนี่ยพอเวลามันมาอยู่บนจอขนาดเพียง7นิ้วอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้ภาพสวยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราไม่ได้เอาขึ้นจอทีวีไงใช่ไหมเดี๋ยวนี้จอทีวีมันก็ ก็โอ้โหอย่างอย่างต่ําๆมันต้อง full hd ที่ 1080p ถูกมั้ครับนั่นน่ะคราวนี้เราจะมาเล่นในส่วนของ War Story เลยนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องแล้ว My granddad fought in the civil war before i left he told me what it takes to stay alive but nothing could have prepared me for what i saw new machines of war like the tank could sometimes change the battlefield overnight ฉากแรกเนี่ยมันจะเล่นเป็น เราขับรถถังครับ รอ,อแป๊บหนึ่งนะ อ้ย oh. นี่ครับลับปิกมันอย่างสวยเลยอะฮะตีนตะขาบนี่ขุดดินขึ้นมาเลยนะ เราต้องไปยึดยึดฐานตรงนี้นะครับโอระเบิดอยู่บนรถถัง เรายึดฐานได้แ <music> ล <Brothers> okay. ้วครับอ้ยตรงนู้นครับ ไ,ได้ไม่ได้แล้วนายชนพินาศหมดแล้ว โอ้โหโดนมันชุดเลยนะครับ ออกมาซ่อมรถถังนะฮะ ไหนนะโทรโทามาเสร็จแล้วล่ะปีนเข้ารถถังต่อเมื่อกี้วิดีโอมันตัดไปนะครับเพราะว่าเธอไปกดปุ่มอะไรไม่รู้วิดีโอมาเลยตัดไปนะครับคราวนี้ เราจะได้สกิลซ่อมรถถังเราแล้วฮะเวลาจบดมโจมตี <S <S พอเราปรับปรเป็นอันต้านี่ฉากอย่างสวยเอาละครับวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมของค่าย Electronic Arts อย่างที่บอกอะไรว่าไอ้น้ามึงนะ้ามึงได้บอกหรือ,อยังไม่แน่ใจนะว่าผมบอกไปหรือ,อยังนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมอิเล็กทรอนิกอาร์ตพาะว่ามันเป็นเกมของอิเล็กทรอนิกอาร์ตเนี่ยปัญหาของเกมค่ายอิเล็กทรอนิกอาร์ตก็คือว่ามันมักจะรันเกมไม่ได้นะครับรันเข้าเกมแล้วมันแบบว่าค้างซึ่งตอนนี้ปัญหาแบบนี้ได้ถูกแก้ไขแล้วนะครับด้วยวิธีการแค่แค่ไปที่สัญลักษณ รูปเฟืองในภาพนี้นะฮะเนี่ยในรูปเฟืองเข้าไปปุ๊บเราเลือกไปที่คุณสมบัติแล้วก็เลือกไปที่คําว่าความเข้ากันได้แล้วเราก็ใช้โปรตอนเอ็กซ์เพอร์ิเมนทัลตัวนี้นะฮะเนี่ยพอเราตอนแรกม,มันจะไม่มีติ๊กถูกอย่างนี้ใช่ไหมเราติ๊กถูกปุ๊บแล้วก็เลือกไปที่โปรตอนเอ็กซ์เพอร์ิเมนทัลแค่เนี้ยเกมนี้ก็จะลันเข้าเกมได้แบบว่าไม่มีปัญหาไม่ค้างนะฮะ ไปอีกเกมนึงครับที่เหมาะกับคนที่ชอบแนว First Person มากๆอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบเกมลักษณะนี้เพราะว่ามันก็คือลุยไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ต้องคราฟของผมแก่แล้วผมจะเล่นเกมพวกพวกคราฟของลำบากจริงๆขนาดผมมาเล่น God of War ภาคใหม่ผมยังรู้ตัวเลยว่าตัวเองม่งไม่ไหวจริงๆนะฮะแก่เป็นมากแล้วจริงๆฮะแล้วก็สำหรับท่านที่ขอเกม วอนนะีรีวิวเกมนี้หน่อยรีวิวเกมนี้หน่อยแต่เกมที่ท่านขอมาเป็นเกมแนวออนไลน์ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่าผมไม่สามารถจริงๆที่จะรีวิวเกมที่เป็นเกมออนไลน์ได้ครับผมไม่ถนัดจริงๆครับขอโทษด้วยนะเอาละครับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะเอามาให้ดูเผื่อเป็นแนวทางื่อท่านสนใจก็ไปเฟวอร์ลิตเกมนี้ไว้ในสโตร์ของตัวเองไว้วันหนึ่งมันลดราคาแน่ๆลดบ่อยๆนะฮะ พอลดแล้วค่อยกดซื้อก็ได้อย่างน้าร้อยกว่าบาทค่อยซื้อนะครับก็สุดท้ายน,นะ้นครับผมขอขอบคุณที่ท่านรับชมมาถึงตอนนี้และเหมือนเดิมนะครับผมนั้นรักพวกคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้นะด้วยนะเป็นกําลังใจให้นะหน่อยนะครับมันก็ช่วยนะาได้เยอะเลยการกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับไปละเดี๋ยวไว้เจอกันในเกมถัดไปจ้า อ๋อลืมบอกลืมบอกลืมบอกเกมนี้ที่ท sure> ่านเห็นเมื่อกี้ในรีวิวทั้งหมดนะเกมนี้อยู่บนไมโคร SD Card เกมแบบเมื่อกี้เรารันแบบอันตราเนี่ยกราฟิกแบบอันตราเนี่ยแต่อยู่บนไมโคร SD Card เป็นไงเวอร์ไหมมันอ่านมันอ่านไฟล์ได้แบบว่า เจ๋งมากอ่ะนะบางคนบางคนเข้าถึงซื้อ Steam Deck ในพวกรุ่น64 g ิกไปถึงชาวต่างชาตินะมาถึงต่างประเทศนะครับฝรั่งอ่ะมันชอบซื้อเขาไม่ใช่มันเขาชอบซื้อรุ่น64 g ิกันแล้วก็ไปอัปเกรดเองแบบผมเนี่ยผมก็ซื้อรุ่น64 g ิแล้วผมก็มาอัพเกรดเปลี่ยน SSD เป็น512 g ิแล้วก็ผมใส่ m i โคร s d card 512 g ิเครื่องผมก็กลายเป็นเครื่อง 1TB ส่วนฝรั่งเนี่ยคันนิยมก็คือเอาไปเปลี่ยน SSD เป็น 1TB เลยแล้วก็ซื้อ micro SD card อีก 1TB เป็นเครื่อง 2TB อย่างว่าเขามีตังนะฮะอย่างนะั้เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเบื่อก็ลบเอาเกมไหนเบื่อก็ค่อยลบทิ้งแล้วก็ลงใหม่ครับผมเป็นแนวทางนะครับโอเคครับไปละสวัสดีจ้า